โอ้โหหนังสือการ์ตูนที่แม่ซื้อให้ฉันนี่มันสนุกจริงๆเลยโอ้เดี๋ยวก่อนนะนี่มันกระดาษอะไรกันวะเนี่ยโอเคตรงนี้มีกรรไกรอยู่นะคะเราจะต้องตัดกระดาษให้น้องเพื่อจะได้มองเห็นโอเคลูกตาโผล่มาละนี่อะไรเนี่ยโอ้นี่เราจะต้องเอาผ้าม่านของแม่มาทำเป็นผ้าคลุมใช่ไหมโอ้โหกลายเป็นซูเปอร์แมนเลยทีเดียวเชียวออกทางไหนดีวะออกทางหน้าต่างดีกว่ามั้งถ้าออกทางประตูมันคงไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่หรอกนี่เป็นไงล่ะบินได้เหมียวช่วยเหมียวด้วยโอ้โหเดี๋ยวก่อนเจ้าหมากำลังจะกัดแมวกันเหรอโอ้ไม่ได้ละไม่ได้ละนี่มีหมาอยู่เอาละเจ้าหมาน้อยเอาเลยไปคาบเลยโอ้เราจะช่วยยังไงเราจะช่วยแมวยังไงดีใช่ไหมนี่เอาชนะมานะคะเอาละเจ้าเหมียวกระโดดลงมาโอ้โหเรียบร้อยหวังว่าจะปลอดภัยนะเจ้าเหมียวโอ้โหน่ารักจริงๆเลยขโมยกลับบ้านไปเลี้ยงได้ไหมเนี่ยหิวใช่ไหมได้เลยเอานมไปกินนะจ๊ะนี่นมมีประโยชน์กินเข้าไปเลยช่วยยายด้วยตอนนี้ยายกำลังจะโดนรถชนแล้วอ้าวคุณยายงานเข้าแล้วคุณยายครับเอานี่เลยรองเท้าสเก็ตโอ้โหคุณยาย <laughs> คุณยายทำให้รถชนกันโอ้โหช่วยยายด้วยยายโดนขโมยกระเป๋าตังค์โอ้ตายแล้วคุณยายโดนขโมยกระเป๋าตังค์นะคะเราจะต้องช่วยคุณยายให้ได้อย่างนี้เราจะต้องขี่สกูตเตอร์ไปนะคะนี่เลยเอ้ยไอ้โจรมึงหยุดเดี๋ยวนี้เอากระเป๋าคุณยายคืนมานะเว้ยโอ้โหตายละมันไม่หยุดใช่ไหมนี่เลยค่ะเอามันฝรั่งนะคะเฟี้ยงเข้าไปเลยนี่เป็นไงรถพังรถพังเฮ้ยหยุดนะเว้ยไอ้โจรโอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่มันสารสมังกรังสีนี่มันอันตรายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าแบบนี้นะคะเอากระดาษทิชชู่มายัดเดี๋ยวก่อนลืมไปว่ากระดาษทิชชู่มันจะทำอะไรได้โอ้โหชิบหายกูกลายเป็นปลาหมึกถ้าแบบนี้นะคะนี่เลยค่ะเคี้ยวมันฝรั่งนะคะปิดนี่การเคี้ยวมันฝรั่งก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ตายละ รถใครวะเนี่ย <laughs> ขี่รถกันภาษาอะไรวะเนี่ยโอ้โหนาทิมเลย นี่อ่ะโอเคเรียกรถมายกนะคะนี่ไม่ใช่อุปสรรคอะไรมากมายโอเคเอาล่ะจะรถคีบรถขึ้นมาเฟิบหวังว่าคงจะไม่พังนะจะได้มันคงเคงแปลกๆนะโอ้ชิบหายแล้วตกคองานเข้าแล้วกูต้องชดใช้ไหมเนี่ยโอเคนะคะนี่เลยค่ะเอาไอ้นี่มาดูดดีกว่านะคะมันจะได้ไม่ตกคลองโอ้รอบที่แล้วเสียตังค์ไปหลายล้านเลยนะเนี่ยโอ้โหชดใช้นี่ดูดขึ้นไปเลยครับผมนี่เรียบร้อยไม่ตกแน่นอนโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะนี่มันก๊อกซิล่านี่โอ้ my god น่ากลัวจริงๆเลยอะไรเนี่ย กล้วยเอาแบบเลือกที่มันแปลกๆนะคะโอ้ เรียกคิงคองมาสู้นะคะนี่โอ้โหคิงคองทุบหน้าหงายเป็นไงล่ะ Help me ช่วยผมด้วยครับตอนนี้ผมกำลังโดนไฟคอกโอ้เดี๋ยวก่อนนะข้างบนนั้นมันมีไฟไหม้อยู่นี่เราจะต้องช่วยเขานะคะนี่เลยเอาครีมนะคะมาไขปั๊มน้ำให้น้ำมันกระฉูดโอ้โหกระฉูดเข้าหน้าฉันยังไงไม่ได้นะคะเราใช้ครีมไม่ได้ฉะนั้นก็ใช้ค้อนเลยแล้วกันนี่ทุบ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 ปึ๊บนี่ให้น้ำมันพุ่งขึ้นไปรดน้ำนะคะโอ้นี่มันตู้โทรศัพท์นี่โอ้เดี๋ยวนะไข่พี่เลนเอาโซ่มามัดวะเนี่ยโอ้โหตายละ เลือกที่มันแปลกๆหน่อยละกันพ่นไฟใส่โซ่ไปยังไงล่ะโอ้โห ไฟนี่เขาแบบสุดยอด อ๋อซุปเปอร์มวยมันติดอยู่ในตู้โทรศัพท์นี่เองนี่อะไรเนี่ยน่าจะเป็นผับนะคะมีรูปเครื่องดื่มด้วยจะต้องทำยังไงดี มีพิซซ่ากับเอาพิซซ่าดีกว่าให้ตาลุงคนนี้กินหรือเปล่าเดี๋ยวนะมือใครวะเนี่ยมือเขียวๆใหญ่ๆ The Hulk หรือเปล่าใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวอย่าบอกนะ The Hulk โอ้โหซ้อมคนเฝ้าประตู thank you เด้อมีให้เลือก2ตัวใช่ไหมเราไอตัวนี้ดีกว่าเป็นคนเหล็กเหรอโอ้อะไรนะ18บวกอ้าวเด็กไม่ให้เข้าอะไรวะเด็กก็มีหัวใจนะพี่ถ้าอย่างนี้ก็ต้องเลือกพี่แว่นดำมาเลยกันนี่โอ้พี่แว่นดำช่วยจัดการนี่แล้วก็ใส่แว่นเฮ้ยเหมือนเรื่องนี่ไหมหนังอะไรวะคนเหล็กอะโอ้นี่อะไรเนี่ยม้าพยศน่าจะเป็นของเล่นนะคะนี่เลยเอาเชือกนะคะนี่มามัดเลยนี่ยูเล่โอ้ประตูมันอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเราจะต้องไขใช่ไหมนี่เอานี่ฟึบฟึบฟึบหวังว่าจะโอ้ชิบหายแล้วงองแบบนี้เราต้องใช้เลื่อยนะคะนี่เลื่อยเข้าไปเลยอ๋อนี่มันไอ้โจรคนนั้นนี่ว่าที่ขโมยกระเป๋าคุณยายคนนั้นน่ะอะไรดีใช้อะไรดีอันนี้ดีกว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นสารอันตรายอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ด้วยโอเคเฮ้ยหยุดนะโอ้โหมันใช้ระเบิดควันว่ะอย่างนี้ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะเพื่อทำการดูดฝุ่นเข้าไปได้หรือเปล่าโอ้โหชิบหายละหนักกว่าเดิมอีกถ้าแบบนี้นะคะเราจะต้องใช้พัดลมตาฮาโตรินี่โอ้ยมันกำลังขี่รถหนีไปแล้วโอ้งานเข้าโอ้นี่ไงพี่คนเหล็กเขามาช่วยเรานี่ขึ้นรถเลยละกันโยเล่ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มากับพี่คนเหล็กคนนี้แล้วนะคะใช้หมวกคอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วกันนะคะนี่ติดเข้าไปเลยบนหัวโอ้บินได้เป็นไงมอไซค์บินได้ว่ะโอ้โหนี่เรากำลังตามจับโจรอยู่นะคะเราใช้เลยดีวะนี่เลยปืนลูกซองนี่เลยลงเดี๋ยวพอจิบหายตกรถโอ้ทำแบบนี้นะคะนี่เลยค่ะยิงเข้าไปเลยฟึบปึ๊บติดนี่นั่งซ้อนท้ายโจรไปเลยจ้าโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันวิ่งหนีได้ว่ะโอ้โหมันขึ้นหนีรถไฟเฉยเลยแล้วก็ขึ้นตามมันไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวเอาชิบหายแล้วโอ้โหเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้ชนท่ออะไรสักอย่างหนึ่งโอเคเอาลูกศรลงใช่ไหมทำอะไรได้ฟึบโอเคจังหวะนี้นี่เลยจ้าใช้แม่เหล็กเลยแล้วกันนะคะเฟิบดูดชิบหายดูดเสาโอ้โห นี่เราต้องใช้ปืนนะคะยิงไปเลยครับผมเปิ๊บตูมเรียบร้อยติดไปเลยสวัสดีเจ้าโจรเดี๋ยวมึงรอเอาไดนาไมต์มาให้ฉันอีกแล้วโอ้โห หางานให้ตลอดเอาสายไหนดีวะเนี่ยเอาสายแดงแล้วกันนะคะนี่ชอบสีแดงเปิ๊บเรียบร้อยปลอดภัยโอ้มันมีปืนว่ะพี่วางปืนลงก่อนนะพี่การที่มีปืนนะเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลยนะเอาไงดีนี่เลยจ้าปุ่มหนีไฟเปิ๊บโผเอ้ยกูโดนอีกแล้วโอ้ นี่เอาปุ่มนี้เลยกันแม่งไอ้ปุ่มหนีไฟก็ไม่ได้โอ้โหเรานี่โดนตลอดนี่โอ้โหเข้ากล่องไปทั้งคู่โอ้เดี๋ยวทำไมมันมืดจังวะเนี่ยโอ้ my god ไอ้โจรเอ้ยเอ็งมีไฟฉายปะเนี่ยเปิดให้หน่อยเปิดไฟให้หน่อยโอเคเปิดละโอ้โหเจอละเจอหน้ามึงแล้วอยากจะรู้จริงหน้าตาคุณเป็นยังไงไอ้โจร 500ถ้าอย่างนั้นเอาเลยดินี่อะไรการปืนหมัดต่อยมันเลยกันตูมอ๋อเปิดกล่องใช่ไหมอ้าวชิบหายแล้วมันก็หนีไปได้ดิวะอย่างนี้โอ้โหตายละเอารองเท้าดึงๆนะคะนี่เฟิบเอ้าโถหน้ากูขมำอะไรวะโดนทั้งเรื่องเลยเหรอไอคอจะโดนทั้งเรื่องเลยหรือไงวะนี่กระเป๋าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะนี่เป็นกระเป๋ายางนะคะอันเจอตัวละไอ้โจร500โอ้เดี๋ยวก็ได้ <laughs> โอ้คุณนักบินโหดกว่าฉันอีกนะขนาดฉันมีพลังวิเศษฉันยังจับมันไม่ได้เลยแล้วเราจะต้องอยู่หรือไปต่อดีวะเนี่ยโอ้โหไปดีครับลงไปเถอะลงตามโจรไปเลยโอ้โหนี่โยอ้าวเจอกันอีกแล้วเจ้าโจรโอ้โหตอนนี้กำลังจะตายแล้วใช่ไหมเนี่ยเอาไงดี ใช้เข็มขัดแล้วกันนะคะนี่เติบติดกันไว้เราจะได้ช่วยกันนี่ลงมาอย่างปลอดภัยเอ้าโถ่เอ้ยโจรปลอดภัยแต่ว่าฉันไม่ปลอดภัยแล้วสิใช้เลยดีกรรไกรแล้วกันนะคะนี่ตัดไปเลยเฟิบเฟิบเฟิบเอาฉันลงมาทีโอ้โหมึนหัวถ้าแบบนี้ใช้ฝานแล้วกันนะคะใช้กรรไกรไม่ได้ผลก็ใช้ฝานเลยค่ะจามเข้าไปที่ใบไม้โอ้โหนึกว่าจะจามต้นไม้โอ้นี่มันลิงกิงคองนี่โอ้น่ากลัวน่ากลัวจริงๆถ้าแบบนี้เอาลูกมะพร้าวเลยแล้วกันนะคะนี่เอาลูกมะพร้าว โอ้ยลิงยังไม่รักผมเลยถ้าแบบนี้กล่องสมบัติแล้วกันนะคะนี่เอากล่องสมบัติไปเลยพี่ลิงโอ้นี่มันอะไรเนี่ยนี่มันคนครึ่งคนครึ่งหมึกนี่ โอ้นี่มันเครื่องบินตกนี่เครื่องบินลำที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นี่ว่าอะไรดีกล่องดำบ่นี่ใช่ไหมกล่องดำไหมเนี่ยโอ้น่าจะใช่นะคะกล่องดำแน่นอนกดฟรึบ โอ้ทะเลที่ฟ้างใหญ่แล้วคืออะไรเนี่ยเราจะต้องลงไปหรือเปล่าโอเคเราไปว่ายน้ำข้างใต้ดีกว่าลงไปทำไมลงไปทำเพื่อโอ้โหฉลามเต็มไปหมดนี่เอาลูกอันนี้มาเลยไม่รู้คือลูกอะไรโอ้โหอะไรเนี่ยเป็นการเรียกแพมาเหรอคืออะไรวะโอ้ตอนนี้แดดร้อนมากเลยพี่มีน้ำให้กินไหมเนี่ยอย่าบอกนะให้กินน้ำทะเลนะน้ำทะเลมันเค็มขนาดนี้ไม่เป็นไรนะคะเอาร่มมากางค่ะจะได้ไม่ร้อนโอเคโอ้นี่มันนางเงือกนี่โอ้โหอย่างสวยเลยนะเนี่ยอุ้ยเขาร้องเพลงให้ฟังอย่างเพราะเลยนะเนี่ยมีปลาอยู่ใช่ไหมจับปลาให้นางเงือกโอเคนางเงือกกินเข้าไปซะหุบปาก <laughs> โอ้นี่มันเรือไททานิกนี่เรือโคตรลำใหญ่เลยนะคะถ้าเราปล่อยไว้เราอาจจะโดนเรือชนจนตุยก็ได้ถ้าแบบนี้เอาโซ่มาเลยค่ะนี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรโอ้นี่มันสมอนี่เอา ถ้าแบบนี้อย่าบอกนะเราจะต้องดึงอ๋อนี่ไงปีนขึ้นข้างบนนะคะนี่เฟิร์บโอ้นี่มันนางเงือกที่โดนจับไปนี่เราจะต้องช่วยเขานะคะเอากรรไกรมาตัดนี่เลยเฟิร์บตัดแห่เอ้ากรรไกรยังตัดไม่ได้อ๋อมันน่าจะเป็นเหล็กนะคะตายละมันคือเหล็กซะด้วยนี่เอานี่มาเลยกันทองทองมันคืออะไรก็ไม่รู้อ๋อเราเรียกสุดยอดซูเปอร์ฮีโร่มาช่วยโอ้นี่มันโจรสลัดนี่ตายแล้วนึกว่าเรือไททานิกที่เขาไปเที่ยวกัน ใช้นี่ดีกว่านะคะดึงเฟิร์บตูมเรียบร้อยโอ้เดี๋ยวก่อนเฮ้ยนี่มันวิญญาณมันนี่โอ้โห ดูดิ ตายแล้วยังกลับมาฆ่าได้อีกโอเคถ้าแบบนี้ถ้าฉมวกทองคำนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นมาเรามาลุ้นกัน นี่เสกอะไรมาก็ไม่รู้ทับหัว โอ้นี่มัน UFO หรือเปล่าเนี่ย โอ้น่ากลัว เอากระจกสะท้อนแสงไหมมันอาจจะตกใจหน้าตัวเองอะชิบหายละนี่กูโดนอีกแล้วเหรอ ถ้าแบบนี้นะคะ เอาผ้ามาเลยค่ะนี่เฟิร์ฟปิดหน้ามันหน้าตามไปเลย อ๋อ เป็นการเช็ดตานะคะ ให้มองใสขึ้น